พอคลิกปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าจอให้ใส่นะคะ มันจะเป็นระบบแบบนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์เนจะใส่ PDF ให้เราดูค่ะ เป็นตัวอย่างก่อนเลย อาจารย์เนก็จะไปเลือกแหล่งข้อมูลค่ะ วิธีใส่แนะนำให้ใส่พร้อมๆกันทุกไฟล์ เพราะว่ามันจะได้อ่านพร้อมกัน ไม่มีตัวไหนอ่านก่อนตัวไหน อาจารย์เนมี article ที่เกี่ยวข้องพฤติกรรมตามแบบแผนนะคะ หรือ Theory of Plan Based Behavior ทั้งหมดเลย ใส่ไป 6 paper ละกัน พร้อมกันแบบนี้ค่ะ แล้วกด Open ค่ะไฟล์ก็จะเข้าไปแล้วค่ะ รวดเร็วมาก เห็นไหมคะ ไฟล์จะไปวางอยู่ตรงส่วน Input นะคะ ส่วนที่อยู่เหนือหัวอาจารย์เนนี่เอง แล้วเราจะเห็นค่ะ เขาจะเริ่ม process งานละนะ บางทีมันจะมีคำอธิบายอยู่ด้านล่างด้วย ถ้าไม่มีไม่ต้องห่วงค่ะ เราก็แค่ refresh มัน เดี๋ยวก็มีมาเอง เห็นไหมคะคำอธิบายด้านล่าง กด refresh เสร็จก็จะมา เห็นไหมคะ ก็จะมีบรรทัดแบบนี้อยู่นะ ซึ่งไม่ได้เป็นสาระ เพียงแต่แค่รู้ว่าสมองของ NotebookLM เข้าไปอ่าน paper แล้ว เราก็ไปตรวจสอบว่าเขาอ่าน paper ได้ครบทุก paper แล้วนะคะ แต่ไม่ได้เอาตรงนี้ไปใช้แต่อย่างใด เดี๋ยวเราจะไปใช้ที่ตรง output ค่ะ พออ่านเสร็จแล้วก็ถึงเวลาทำงานให้ฉันแล้วนะเธอ ดังนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ซึ่ง output อาจารย์เนะนะคะ อาจารย์เนะอยากได้ตัว manuscript นะคะ คือตัวทบทวนวรรณกรรมนี่แหละ ดังนั้นพอเราคลิกคำว่ารายงานค่ะ คลิกคำว่ารายงานจะขึ้นช่องรายงานทั้งหมด 8 แบบด้วยกัน นี่นะคะ